ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรักตอนที่ ยี่สิบเจ็ด จางเสี่ยวจิงรู้สึกหวั่นไหวคิดในใจ การเสียสละความบริสุทธิ์ของคนเพียงคนเดียว ก็เพียงพอที่จะรับประกันความอยู่รอดของประเทศได้หลายหลายร้อยชั่วรุ่น คุ้มค่ามากๆ เพียงแต่อี้ซื่อในตอนนี้ไม่ใช่คนรักวัยเด็กที่น่ารัก ผู้ที่เชื่อถือได้และรักษาสัญญาอีกแล้ว ใน แปดร้อย ความคิดของเขา อย่างน้อยก็มี เจ็ดร้อย ความคิด ที่อุทิศให้กับความบริสุทธิ์ของข้า เขาไม่มีความน่าเชื่อถือเลยอ่ะ จางเสี่ยวจิงเอ่ย ถึงจะพูดแบบนั้น แต่ใครจะรู้ว่าเจ้าจงใจล้อข้าเล่นหรือไม่ ให้ข้าฟังบทสนทนาของพวกเจ้าก่อน จากนั้นพวกเราค่อยมาว่ากัน คิดในใจ เจ้าบอกว่าจะสอนข้าให้เป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์และภักดี แต่เจ้ากลับเล่นใบ้คำกับข้า ใครจะรู้ว่าเสนาบดีเจ้าผู้นี้จะเป็นแค่คนแซ่เจ้า นามเซียงหรือไม่ อย่ายอมแพ้เด็ดขาด อีซื่อเอ่ย ครั้งนี้เขาได้บทเรียนแล้ว รู้ว่าต้องถามเรื่องรางวัลก่อน แต่องค์ชายสิบจะรับประกันได้จริงหรือว่า เมื่อเรื่องนี้เสร็จสิ้น ท่านจะมาส่งถึงประตูอย่างเชื่อฟัง เกรงว่าจะหลีกเลี่ยงข้าเหมือนกับงูหรือแมลงป่อง และไม่เหยียบมาที่จวนอ๋องอีกเลย จางเสี่ยวจิงหลบสายตาด้วยความรู้สึกผิด จากนั้นผลักอี้ซื่อเอ่ย เจ้าคิดว่าทุกคนจะเหมือนกับเจ้างั้นหรือ ไม่รักษาสัญญาและโลภมาก บิดเบือนข้อเท็จจริง เล่นเกมใบ้คำ วางกับดักผู้อื่นอยู่เสมอ เจ้ามีอำนาจล้นฟ้า แม้แต่เสด็จพี่ของข้ายังต้องหลีกทางให้เจ้า หากข้าผิดนัดชำระหนี้ เจ้าจะทำอะไรกับคนอย่างข้าไม่ได้เลยงั้นหรือ อี้ซื่อพูด นั่นก็ใช่ ถึงแม้ว่าองค์ชายสิบจะหนีไปจนสุดล่าฟ้าเขียว แต่ก็หนีไม่พ้นฝ่ามือของข้าหรอก ถ้าเจ้าผิดนัด ข้าก็มีวิธีมากมายที่จะจัดการกับเจ้า แน่นอนว่าต้องดีกว่าวันนี้ หยาบคายมากกว่านี้ ไร้ยางอายมากกว่านี้ จางเสี่ยวจิง ตัวสั่นเทา คิดในใจ วันนี้ก็หยาบคายและไร้ยางอายมากพอแล้ว จะหยาบคายและไร้ยางอายไปมากกว่านี้ได้อย่างไร จางเสี่ยวจิงพูด เช่นนั้น กรุณาจัดการให้ด้วย อี้ซื่อที่เห็นท่าทางของจางเสี่ยวจิงถึงกับพูดไม่ออก เมื่อยามค่ำคืนมาเยือน ณ จวนเซ่อเจิ้งอ๋อง เสนาบดีเจ้าวิ่งเข้าประตูจวนอ๋องมา จางเสี่ยวจิงที่แอบมองจากหน้าต่างคิดในใจ เป็นเสนาบดีเจ้าจริงๆด้วย เสนาบดีเจ้า หรือที่รู้จักในนามเจ้าชิงกัว เขาคือคนที่เมื่อราชสำนักตกอยู่ในความโกลาหล ลุกขึ้นมาต่อต้านอี้ซื่อและสนับสนุนเสด็จพี่ให้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ เขาเป็นพวกกษัตริย์นิยมอย่างเหนียวแน่นในสายตาของทุกคน เสนาบดีเจ้าเปิดประตูและตะโกนด้วยความโกรธ นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย ทุกคนต่างก็พูดว่าหากไม่ใช่เพราะเสนาบดีเจ้า ตระกูลจางคงได้ล่มสลายไปนานแล้ว ตอนนี้แม้แต่เสนาบดีเจ้ายังเชื่อมั่นในตัวอี้ซื่อและหันหลังให้เขา สถานการณ์เช่นนี้ เสด็จพี่จะไม่เกิดความอ่อนไหวและสงสัยได้อย่างไร อี้ซื่อเอ่ย มาแล้วหรือ เสนาบดีเจ้าโวยวาย ตอนแรกเป็นข้าที่ผิดเอง ข้านึกว่าเขาจะเป็นคนที่ดี ไม่คิดเลยว่า ทั้งที่เป็นเชื้อพระวงศ์คนหนึ่ง เขากลับทำเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้จริงๆ อี้ซื่อถาม เกี่ยวกับสงครามที่ซับซ้อนในปีที่แล้ว เสนาบดีเจ้าได้ค้นพบความจริงแล้วหรือไม่ เสนาบดีเจ้านิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะระเบิดออกมา ทหารที่อยู่แนวหน้ากำลังต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติของพวกเขา เขากลับไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างลำดับความสำคัญได้ และใช้เวลาทั้งวันในการดำเนินการแผนชั่วร้ายเหล่านั้น แผ่นดินนี้เห็นชัดๆว่าเป็นแผ่นดินของเขาตระกูลจาง เพื่อที่จะกำจัดพวกต่อต้าน เขายังร่วมมือกับศัตรูต่างชาติด้วย เขาถึงขนาดสามารถโจมตีกองทัพตระกูลอี้ของท่านจากด้านหลังได้ บางครั้งข้าก็รู้สึกว่าอยากให้ท่านอยู่ในตำแหน่งนั้นมากกว่า มันจะดีกว่ากับราชสำนักปัจจุบันที่กำลังวุ่นวายอยู่ อี้ซื่อพูด ข้าเชื่อเสมอมาว่าใต้เท้าเจ้าเป็นคนภักดีและมีความรักชาติ ในปีนั้นท่านมักจะมาเผชิญหน้ากับข้า ซึ่งเป็นคนมีเจตนากบฏ เสนาบดีเจ้าพูด ไม่โต้แย้ง ข้าจงรักภักดีต่อผู้ปกครองแผ่นดินเพียงผู้เดียวเท่านั้น ทำร้ายพี่น้อง สร้างสมกองกำลัง และปราบปรามผู้เห็นต่าง ไม่แยกแยะระหว่างความภักดีและความทรยศ คิดถึงเพียงความใกล้ชิดและระยะห่าง มีอะไรอีกบ้างที่เขายังไม่เคยทำ จางเสี่ยวจิงที่ฟังอยู่ตลอด คิดในใจ ไม่ ไม่จริง อีซื่อพูด ท่านในตอนนั้นมิใช่ว่ารู้แต่แรกแล้วหรือว่าเขาเป็นคนแบบไหน เสนาบดีเจ้าถอนหายใจ ในฐานะผู้ปกครอง การมีวิธีการบางอย่างที่น่าสงสัยเป็นเรื่องปกติ อย่างน้อยเขาก็เป็นคนที่กล้าหาญ มีความทะเยอทะยาน และมีความสามารถในการเก็บตัวเงียบ สถานการณ์ในเวลานั้นไม่มีทางเลือกอื่น ตอนนี้ดูเหมือนว่า เสนาบดีเจ้าหัวเราะออกมาคำหนึ่ง จางเสี่ยวจิงสีหน้าไม่ดี คิดในใจ เสด็จพี่บอกว่าการต่อสู้ครั้งนั้นถูกจัดฉากและแสดงโดยอี้ซื่อ จงใจส่งคนไปแอบอ้างเป็นเขาและโยนความผิดให้เขา เป็นเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้ขุนนางในราชสำนักหลายคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงและหันมาต่อต้านอี้ซื่อ ส่วนเรื่องตัดแขนตัดขาและทำร้ายพี่น้อง มีแต่ผีเท่านั้นที่รู้ มิใช่เพราะว่ามันผ่านมานานแล้วหรือ อี้ซื่อเป็นคนลงมือด้วยตัวเอง และเขายังโยนความผิดให้เสด็จพี่อีก เสด็จพี่ป่วยออดแอดและนอนอยู่บนเตียง แต่ก็ยังคงดูแลกิจของราชสำนักทั้งวันทั้งคืน พยายามรักษาอำนาจในวังหลวงเล็กๆน้อยๆให้อยู่ในมือ และในสายตาของพวกเขากลับกลายเป็นคนกระหายความสำเร็จ มีใจที่โหดเหี้ยม มีหัวใจเหมือนอสรพิษ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่คนชั่วเป็นคนแรกที่ยื่นเรื่องร้องเรียน ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรักตอนที่ ยี่สิบแปด เสนาบดีเจ้าพูด เมื่อไหร่ท่านจะเอาบัลลังก์เขามา หรือว่ามีลูกหลานเชื้อพระวงศ์คนไหนที่ท่านชอบบ้างหรือไม่ อี้ซื่อยิ้มบางๆ พูด ไม่รีบ และรินน้ำชาใส่ถ้วย ยกไปให้เสนาบดีเจ้า เชิญท่านดื่มน้ำชาก่อน เสนาบดีเจ้าพูด ในบรรดาสมาชิกเชื้อพระวงศ์ก็มีผู้มีความสามารถมากมาย อย่างน้อยที่สุดเป็นหวายหยางอ๋องก็ยังได้ ถึงแม้ว่าหวายหยางอ๋องอายุไม่น้อยแล้ว แต่มีจิตใจเรียบง่าย ดื้อรั้น และชักจูงได้ง่าย จางจิ่วเหยาชี้ไปทางไหน เขาก็ไปทางนั้น แต่การเรียบง่ายและมีความดื้อรั้น บางทีก็อาจจะกลายเป็นกษัตริย์ที่สามารถรักษาสถานะเดิมเอาไว้ได้ ครั้งนี้ข้าจะไม่ผิดพลาดอีก หน้าของจางเสี่ยวจิงตอนนี้ ไร้ซึ่งสีสัน มีคำว่า ไม่มีความคิดเห็น อุปนิสัยเรียบง่าย ดื้อรั้น ไม่มีสติ แท็กอยู่บนหน้า นี่เป็นการดูหมิ่นข้า นี่คือการดูหมิ่นข้างั้นหรือ อี้ซื่อเอามือกุมหน้าตัวเองไว้ พยายามกลั้นหัวเราะอย่างสุดความสามารถ เสนาบดีเจ้าพูด ถ้าเป็นเขาอย่างที่พูด มันคงจะง่ายขึ้น บังคับให้จักรพรรดิแต่งตั้งผู้สืบทอดเสียก่อน จักรพรรดิป่วยมานานหลายปีแล้ว แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตกระทันหัน สถานการณ์ทางการเมืองก็คงไม่วุ่นวายมากนัก อี้ซื่อกระแอมกระไอ พูด วายอย่างอ๋อง คงไม่ได้ เขาต้องการรั้งอยู่ เป็นชายาเซ่อเจิ้งอ๋องให้กับข้า ใบหน้าของเสนาบดีเจ้าและจางเสี่ยวจิง เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม เสนาบดีเจ้า ชี้ไปที่อี้ซื่อ ท่าน ท่าน นี่ท่าน ทัศนคติทางโลกได้รับผลกระทบอย่างแรง พวกข่าวลือที่ว่าท่าน รังแกทั้งชายและหญิง มิใช่เขาเป็นคนปล่อยข่าวลือเหล่านั้น เพื่อทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงหรอกหรือ หรือว่าท่านจะชอบผู้ชายจริงๆ พูดจบ เสนาบดีเจ้าก็นั่งหน้ามุ่ย อี้ซื่อไม่ตอบรับและปฏิเสธ แต่จางเสี่ยวจิงนั้นโมโหมาก เพ้อเจ้อ ถ้าเขาไม่ได้ถูกห้อมล้อมไปด้วยนางโลมทุกวัน เขาจะปฏิบัติต่อข้าอย่างสุภาพและหยาบคายเช่นนี้ได้อย่างไร แล้วยังซ่อนภาพของเสด็จแม่ของข้าเอาไว้เป็นความลับได้อย่างไร จางเสี่ยวจิงคิดในใจ ตอนที่ข้าเข้ามาในจวนเซ่อเจิ้งอ๋องวันนี้ ข้าควรจะหาและทำลายภาพของเสด็จแม่ซะ เปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของเขา มิอาจปล่อยให้อี้ซื่อไม่เคารพต่อเสด็จแม่อีก เสนาบดีเจ้าถาม ถ้าอย่างนั้นท่านจะทำอย่างไรต่อไป อี้ซื่อตอบ ความก้าวหน้าที่ช้าจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ เหมือนกับที่ข้ารออย่างอดทน จนกระทั่งเสนาบดีเจ้ายินดีที่จะสร้างพันธมิตรกับข้า สักวันหนึ่ง เขาจะต้องได้รู้ความจริงที่แท้จริง ถ้าหากจางจิ่วเหยาตายเร็วเกินไป นั่นย่อมไม่มีหลักฐาน ปล่อยให้เขาอยู่อย่างสุขสบายไปก่อน ยิ่งไปกว่านั้น ข้าไม่อยากทะเลาะนองเลือดกับเขา เสนาบดีเจ้าพูด นี่ก็จริง ตอนนี้ข้าถึงได้เชื่อว่าท่านไม่มีใจที่จะขึ้นครองบัลลังก์เลย จางเสี่ยวจิงคิดในใจ มันชัดเจนว่าการตายของพี่เจ็ดนั้นเกี่ยวข้องกับเขา เขาจะมีความตั้งใจแบบนั้นได้อย่างไร จางเสี่ยวจิง เจ้าจะต้องไม่หวั่นไหว เจ้ามิอาจเชื่อใจได้ เป็นเขาที่ริเริ่มให้เจ้าแอบฟังบทสนทนาที่เป็นความลับ สิ่งที่เขาให้เจ้าเห็น เป็นแค่เพียงสิ่งที่เขาต้องการให้เจ้าเห็น สิ่งที่เขาให้เจ้าได้ยิน คือสิ่งที่เขาตั้งใจให้ได้ยิน เจ้าต้องไม่หวั่นไหว และไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ เสียงจากเงามืด อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องของราชวงศ์ ทำไมเจ้าไม่เชื่อฟังกันล่ะ เขาสมควรตาย และอีกเสียงหนึ่ง น้องพี่ หลักฐานวางอยู่บนโต๊ะของเจ้า เจ้าดูมันด้วยตัวเองเถอะ จางเสี่ยวจิง ที่กำลังใจลอย เผลอไปจับม่าน ทำให้เกิดเสียงขึ้น เสนาบดีเจ้าหันมาตะโกน นั่นใคร จางเสี่ยวจิงสะดุ้งหน้าถอดสี อี้ซื่อพูด ก็แค่แรคคูนตัวหนึ่งที่เลี้ยงไว้ เล่นซนส่งเสียงดังเล็กน้อย เสนาบดีเจ้าถอนหายใจ วันนี้ก็พอกันตรงนี้เถอะ ต่อไปหากเกิดอะไรขึ้น พวกเราไปคุยกันที่หอสุราจุ้ยเซียนแล้วกัน จบตอนค่ะ พบกันใหม่เร็วๆนี้